ต้นเมษาปลายมีนานะครับ กับงานบางกอก International Motor Show และครั้งที่ 45 นะ ก็จริงๆอ่ะวันนี้ก็ ทุกคนน่าจะทราบดีว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับโมเดลใหม่ รถใหม่ปี 2024 แถมปีนี้ยังเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมปีที่แล้วผ่านไปแล้วกับ 120 ปี ซึ่งก็มีโมเดลออกมาแล้ว และที่สำคัญนะครับ CVO ครบรอบ 25 ปี แล้วก็เช่นเดียวกันเลย อะไรที่ครบรอบก็ตามของ Harley Davidson นะครับผม ก็จะชอบมีตัวใหม่มาให้ทุกคนดูอย่างเสมอเลยครับอย่างเช่นตัวนี้นะฮะเนี่ยมาแล้ว Street Glide นะครับผม CVO นะครับครบรอบ 25 ปี สีเป็น copper นะครับผม copper สีสนิมนะครับออกสีสนิมแต่ว่าถ้าดูด้วยสายตาน่าออกสีประมาณน้ำตาลเข้มๆประกายทองหน่อยๆนะครับผมสำหรับ Street Glide CVO ที่เราดูกันไปแล้วมานี่มานี่มานี่วัยรุ่น 25 ปี ไม่ใช่ 120 ปีแหมพูดผิด แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ 120 ปียังมีเหลืออยู่นะครับผมสำหรับ CVO Road Glide นะครับ นี่เลย CVO Road Glide Anniversary 25 ปีนะจ๊ะสีเดียวกันเลย สี copper สนิมเหมือนกันเลยนะครับผมสวยงามนะครับผมให้ยังคงความเป็น Road Glide อยู่นะครับผมก็คือ เขาเรียกว่าอ่ะอย่างคนทุกคนเห็นหน้าใหม่ละ Sharknose ตัวใหม่นะครับผมก็เหมือนกันกับ CVO ที่ ออกมาตอนนั้นก็คือตัวสีเทานะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากเซลเฟียก็ขอตัวไปชมรถสวยๆ งามๆนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ ขอตัวก่อนนะ